ไม่ทราบรายละเอียดอ่ะ สันเพชรยังไม่วัดสิบ เบื้องต้นเบื้องต้นยังไม่ทราบนะเดี๋ยวว่าสิบสาม ผู้แจ้งอีกครั้งเป็น วันศูนย์เป็น แต่เพชรว่าสิบเกิดเหตุ ทราบขอบคุณมากสันเพชรวสิบที่เกิดเหตุเมืองไว้สามประสานผู้แจ้งไม่รับสายไป อำเภอพิจิตรทราบเป็น เดี๋ยวเรียนเมืองสามศูนย์ให้ทราบปกติร่วมตรวจสอบ
รถน้ำแข็งพลิกคว่ำนะครับรถน้ำแข็งพลิกคว่ำ อยู่กลางถนนนะ คุณชีพสัตว์เพชร
กู้ชีพวสอง
ที่สี่ศูนย์เส้นคลองรับแจ้งครับ
มีผู้บาดเจ็บหรือไม่
ไม่มีไม่มีครับหัวเจ็ดโอ้โหผู้ชีพบังกะเชียงฮะหัวสี่ร่วมสัญญาณไฟครับขวางการจราจร
ครับเดี๋ยว คอเชนจากกู้ชีพ เรียกคอเชนจากศูนย์กู้ชีพ
ให้แสงสว่างเป็น กรณีมีเหตุซ้ำซ้อนเป็น นำเรียนเมืองสามศูนย์ทราบเป็น
รายละเอียดครับ
ครับมาได้เป็น
เชฟโรเลตสีเหลืองครับกระบะเชฟโรเลตสีเหลืองบรรทุกน้ำแข็ง ต่อไหมครับ
ตอบเป็น
ผอพึ่งกอไก่ผอพึ่งกอไก่หนึ่งสามหกสาม พิโลครับ
ตอบเป็น
เชฟเหลืองผอพึ่งกอไก่ หนึ่งสามหกสามพิโลครับเท่านี้
ไม่มีคู่กรณีเหรอหรือว่ายังไงฮะ
ไม่มีครับยางระเบิดพลิกคว่ำครับน้ำแข็งเต็มลำ
อ่าทราบทราบเป็น
เดี๋ยววันนี้พี่
ครับ
แล้วแล้วตกลงใครขึ้นเสา
ไม่มีพี่
ไม่มี
ครับเพื่อนเขาจะมา
ใช่ เพราะว่า
เพื่อนเขา
เอ่อพี่ให้ตุ๊กขึ้นไหมเหรอ
เออให้ตุ๊กมันขึ้น
สองเจ็ดสี่
เพราะว่าเสา
สองเป็นสอง
เสาเครื่องอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว หาคนขึ้น
ไม่มีใครขึ้นอ่ะพี่
อืม
เอามา กี่รายเนี่ย
สองครับสองครับปลอดภัยทั้งคู่ มาสองคนนะพี่
มีทรัพย์สินทางการเสียหายถูกต้อง
ไม่มีนะไม่มี
ไม่มีครับไม่มีครับ
ตามต้องการ รถยกหรือไม่แต่ว่าจะให้
พี่ให้ประสานรถยกให้ปะครับหรือมีเอง
รถประกัน ติดต่อให้การช่วยเหลือ
ประสานรถยกให้ใช่ไหม
นำรถ
ให้ให้รถยกเวรมาใช่ไหมพี่
มาอาศัยอยู่กัน
ครับครับเมืองทาง เจ้าของรถวอเจ็ดประสานรถยกเวรมาวอสี่รถได้เลยครับ ประกัน มีไหมอ่ะพอดีร้อยเวรถาม มีแต่พรบ พรบอย่างเดียวเนาะ
ให้การช่วยเหลือ รับแจ้งมีรถ
น้ำแข็งเต็มลำ